สวัสดีครับท่านผู้ชม จากคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าผมได้นำแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ที่ว่ามาทำเป็น ที่ ชาร์จ โทรศัพท์นะครับ หรือที่ชาร์จแบตมือถือนะครับ แบบต่อตรงนะครับ ผมก็เลยเกิดไอเดียว่านะครับ มันน่าถ้าว่าเราจะไม่ใช้ โดยการที่ว่าชาร์จแบตล่ะ เราจะใช้อย่างอื่นได้ไหมนะครับ ผมคิดว่าจะนำตัวแผง โซลาร์เซลล์แผ่นเล็กตัวนี้นะครับ ผมจะมาทำแบบเป็นน้ำพุนะครับ น้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ แบบมีแดดปั๊มน้ำก็จะทำงานนะครับ ผมน้ำพุตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปดัดแปลงใส่กับ เป็นตัวกังหันน้ำนะครับ ที่ว่าผมเคยทำไว้นะครับ จากตัวท่อ PVC นะครับ ที่ว่าเป็นกังหัน แบบมีคนหมุนโยกนะครับ เป็นกังหันใบพัดนะครับ ที่ว่าใช้น้ำ ปั๊มน้ำนะครับ ดันนะครับ ในปั๊มในของตัวกังหันน้ำตัวนั้นนะครับ ที่ว่าผมได้ทำไว้ อันนั้นคือผมใช้เป็นแบบไฟบ้านนะครับ ใช้ปั๊มน้ำค่อนข้างที่ว่าจะตัวใหญ่นะครับ ในส่วนวันนี้นะครับ ผมเลยจะมาใช้แผงตัวนี้นะครับ โดยการ ที่จะทำเป็นตัวน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ผมต้องใช้เป็นแบบปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยผมดู ตัวปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับแผงตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ จนมาเจอเป็นปั๊มน้ำ USB นะครับ ขนาดเล็กนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ เป็นแบบปั๊มน้ำ USB นะครับ มีตัวพอร์ต USB มาพร้อมเลยนะครับ นี่สำหรับเสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ไฟ น้อยนะครับ ไฟ 5 โวลต์นะครับ ใช้ไฟแค่ 5 โวลต์ก็สามารถทำให้ตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยครับทำงานได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็เลยจะมา ทำเป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ โดยขับเคลื่อนให้เป็นกังหันน้ำนะครับ แบบ ปั๊มขนาดเล็กนะครับ นี่เลยปั๊มตัวเล็กมากนะครับ ปั๊มตัวนี้ผมซื้อมาใน Shopee นะครับ ใน Shopee ใน Lazada มีหมดนะครับ ถ้า ของในไทยนะครับ ของในไทยก็จะราคาน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ 40-50 บาทเป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าสั่งจากประเทศนอกนะครับได้รับของช้า นิดนึงนะครับประมาณ 2 อาทิตย์นะครับก็จะอยู่ตัวละ10กว่าบาทถึง20 บาทนะครับนี่เป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับตัวนี้ก็ไว้ดูดน้ำเข้านะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็ดูดน้ำปล่อยน้ำออกนะครับใช้ต่อกับสายยางนะครับ อันนี้นะครับแผงผมอยู่ ในร่มอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อดูนะครับว่าปั๊มทำงานได้ไหมถ้าแผงไม่โดนแดดนะครับ ถ้าแผงไม่โดนแดดนะครับแล้วพอผมต่อ ตัวปั๊มเข้าไปนะครับนี่หน้าจอดับไปหมดเลยนะครับก็คือปั๊มน้ำตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อผมจะทำให้แบบเป็นแบบต่อตรงเลยนะครับถ้ามีแดดคือตัวปั๊มก็ทำงานนะครับถ้า เหมือนไม่มีแดดนะครับก็ หยุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวแผงตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ นำไปวางตากแดดก่อนนะครับนี่ ผมจะตากแดดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตากแดดแล้วตัวปั๊มจะทำงานไหมนะครับ นี่ครับผมจะเอาวางไว้ตรงนี้โดนแสงแดด นี่เลยนะครับปั๊มติด สังเกตนะครับนี่ต่อไว้อยู่ไฟติดแล้วนะครับ ขึ้นมาที่ พอเสียบไปนะครับนี่ ไฟยังอยู่ที่ 6.9 นะครับนี่ตัวปั๊มก็ทำงานนะครับฟังเสียง นี่ฮะ คือตัวปั๊มทำงานแล้วนะครับ ฟังเสียงนะครับได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยว ฟังเสียงอาจจะไม่ค่อยอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป ต่อ เทสดูนะครับต่อดูกับน้ำนะครับว่าจะติดไหมนะครับผม ท่านผู้ชมแผงผมก็เอาวาง ไว้ตากแดดนะครับตากแดดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อปั๊มน้ำกันดูนะครับว่า น้ำ จะไหลไหมนะครับ ฟังเสียงอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนี่ ผมก็จะต่อ ผมต่อแล้วนะครับ ปั๊มทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะทำการหย่อนให้ดูนะครับ นี่ นะครับปั๊มน้ำติดนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับน้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือทำงานตามแสงแดดนะครับ ผมว่าน้ำก็ค่อนข้างที่ว่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปทำการติดตั้งใส่กังหันน้ำผมเลยนะครับผมนี่ ถือว่าโอเคนะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับกังหันน้ำนะครับ ที่ว่าผมจะมาใช้นะครับ นี่เลยเป็นตัวนี้นะครับที่ผมเคยทำไว้นะครับ นี่ครับเป็นแบบปั่นนะครับ นี่ คือใช้น้ำนะครับ แต่ก่อนนะครับก็คือที่ผม ใช้นะครับ ผมจะใช้แบบเป็นปั๊มไฟบ้านนะครับ โดยที่ผมจะใช้ตัวสายยางนะครับ เสียบเข้ากับหัวปั๊มเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับ คือผมมาดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเพื่อจะให้ใช้ได้กับ ปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ ผมเลยต้องเจาะเป็นรูเล็กๆนะครับ เพื่อให้เท่ากับ ตัว รูของ ปั๊มนะครับ ขนาดเล็กที่ผมซื้อมานะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ แล้วผมก็ ปิดนะครับ ใช้เป็นเทเบิลไทนะครับ รัดสายฝั่งน้ำเข้าทางนี้ไว้เลยนะครับ นี่นะครับ เจาะไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำออกนะครับ น้ำออกถ้าผม ใช้น้ำออกให้เป็นรูใหญ่เกิน นะครับ น้ำจะไม่พอมาเลี้ยงทางฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยต้องอุดรูทางนี้นะครับ ให้เหลือเป็นรูเล็กๆนะครับ เพื่อให้น้ำเขาได้แบ่งไปฝั่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ออกฝั่งนี้ ลงมาด้วยนะครับ เพราะว่า ปั๊มตัวนี้นะครับ น้ำมันไม่ได้เยอะเหมือนตัวที่ผมใช้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ น้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เราก็เลยต้องลดรูตรงนี้ให้มันเหลือรูเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการต่อใช้งานกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ แปะ ตัว โมดูลชาร์จนะฮะโมดูลปล่อยไฟ ผมจะแปะไว้ตรงแผ่นไม้นี่เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้บนหลังคานะครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อสายอะไรวางแผงไว้บนหลังคาก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ติดตั้งตัว โมดูลชาร์จไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ระดับไฟบอกนะครับนี่ ตอนนี้กระแสไฟที่ได้นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ที่ 6.9 นะครับ 6.9 โวลต์ถึง 7 โวลต์นะครับ นี่ครับสายไฟผมก็หย่อนลงมานะครับนี่หย่อนลงมานะครับ ของตัวแผงนะครับ ผมจะไว้อยู่ข้างบนหลังคานะครับ ผมเอาไว้วางไว้อยู่ข้างบนหลังคาเลยนะครับ แล้วก็หย่อนสายลงมานะครับ ส่วนของต่อนะครับ ตรงนี้ผมจะ ปิดสายนะครับ ปิดสายตรงที่ว่าต่อกับไอตัวปั๊มตัวใหญ่นะครับ นี่เลยผมก็ใช้เป็นเจาะรู นะเจาะรูเล็กๆ เพื่อให้เท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเสร็จนะครับเดี๋ยวมาเสียบดูนะครับ พอเสียบนะครับตัวกระแสไฟนะครับจากเมื่อกี้กระแสไฟที่ได้จะอยู่ 6.9 นะครับตอนนี้ลดลงเป็น พอเสียบตัว ปั๊มเข้าไปนะครับกระแสไฟลดลงเหลือ 6.4 นะครับ แล้วก็ น้ำที่ได้นะครับ นี่เลย นี่นะครับน้ำไหลนะครับน้ำขึ้น น้ำไหลนะครับ นี่นะฮะน้ำไหลแล้วนะครับนี่ สามารถใช้ได้นะครับฝั่งนี้มันก็จะออก ไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ ดูนะฮะออกไม่ค่อยเยอะนะครับ ท่านผู้ชมก็สำหรับฝั่งนี้ที่ผมว่านะครับเพราะว่าตัวปั๊มอันนี้มันเป็นปั๊มขนาดเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำที่ได้นะครับมันอาจจะได้ไม่เยอะเท่ากับตัว ปั๊มไฟบ้านนะครับอันนี้ก็คือใช้พลังงานแสงแดดนะครับสำหรับใช้แบบปั๊มเล็กนะครับผมก็ถือว่า ได้ปริมาณน้ำแค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงท่อน้ำออกตรงนี้ผมก็ใช้อุด นะฮะแล้วก็ให้มันเหลือรูเล็กๆนะครับ แค่นี้ ตัวใบพัดตัวกังหันเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับน้ำก็อาจจะออกเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะมีขาดขาดบ้างนะครับนี่ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับตัว นี่เลย เป็นปั๊มน้ำนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่เราได้ ทำการ ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับอาจจะ ทำไม่ยากนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือกระแสไฟก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเสียบก็จะอยู่ที่ 6.4 นะครับแรงดันนะครับ น้ำที่ได้นะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนเราก็ไว้ใช้เวลาตอน กลางวันนะครับมีแดดตัวปั๊มก็จะทำงานถ้าไม่มีแดดเขาก็หยุดทำงานนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับตัว นี่เลยเป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เอามาทำเป็นน้ำพุหรือจะทำเป็น กังหันเหมือนของผมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวปั๊มก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ผมก็สั่งซื้อมาค่อนข้างหลายตัวอยู่นะครับนี่ เป็นปั๊มน้ำพอร์ต USB เลยนะครับ สามารถใช้กับ USB Power Bank อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ เป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ปั๊มค่อนข้างที่ว่าจะมีแรงดัน อยู่พอสมควรนะครับนี่สังเกตนะครับ ผมดัน น้ำจาก ก้นอ่างนะครับ ดันขึ้นมา สุดบนกระบอกนะครับ ดันขึ้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ